ใครเป็นเซลล์บ้างคะ ใครที่อยู่กับครูเป็นเซลล์บ้าง เดี๋ยวครูตอบคำถามนี้ให้ เพื่อนท่านนี้บอกว่าเธอเนี่ยเป็นเซลล์ขายรถยนต์ อยากที่จะฝึกจิตดึงดูดลูกค้าต้องทำยังไงคะครู คำถามที่เพื่อนถามมาเนี้ยครูตอบทุกๆงานขายไม่เฉพาะเซลล์ โอเคไหม จะเป็นคุณพ่อค้าคุณแม่ค้าได้ทุกงานขายทั้งหมดเลยสำหรับท่านที่ทำงานด้านการขาย คุณจำเป็นจะต้องมีพลังงานสูงๆ เพราะพลังงานสูงๆนี่แหละนำพาซึ่งผู้คนดีๆ เข้ามาหาตัวคุณ เพื่อให้คุณได้สร้างเม็ดเงินอันมหาศาลให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเอง การที่เราพบเจอลูกค้า โดยเฉพาะงานที่จะต้องปิดการขายเอง คุณจะต้องมีพลังงานสูงปรี๊ด การขายทุกๆการขาย คุณจะต้องมีศาสตร์และศิลป์ในการพูด นั่นแสดงว่าเราจะต้องมีความรู้ในผลิตภัณฑ์นั้นๆ ถ้าคุณขายครีม แน่นอน คุณจะต้องมีความรู้ในผลิตภัณฑ์ของคุณเอง การที่เรามีความรู้ในผลิตภัณฑ์นั้น จะทำให้เราพูดได้ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น ในโลกมายา คุณจำเป็นจะต้องดูน่าเชื่อถือ ดูภูมิฐาน ดูเป็นคนมีความมั่นใจในการขาย เพราะความมั่นใจในการขายทำให้ทุกคำพูดของคุณที่เปล่งออกไปนั้น ลูกค้าฟัง หยุดแล้วก็ฟังในสิ่งที่คุณพูดโอกาสในการขายมีเพิ่มขึ้นแน่นอน การที่คุณพูดด้วยความมั่นใจ พลังงานของคุณสูงปรี๊ดเลยนะคะ พวกเราเห็นไหม คนไหนที่พูดจาฉาฉาน ดูมีความมั่นใจ นั่นแหละพลังงานเขาดีมาก จะดึงดูดผู้คนได้ดีมาก ส่วนคนที่พูดจาไม่ค่อยฉาฉานมากนัก ดูติดติดขัดขัด ถามเราซิเราจะฟังไหม เราก็ไม่ค่อยอยากฟังสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราไปตามศูนย์การค้าอย่างเงี้ยเราเห็นพริตตี้หรือ เอ็ม ซี อย่างเงี้ย เวลาที่เขาถือไมค์แล้วก็พูดอ่ะน่าฟังมากนะทุกคน พลังงานเขาดีมากภาพตัดกันถ้า เอ็ม ซี หรือพริตตี้ท่านนั้นไหลห่อๆหน่อย แล้วพูดจาแบบว่าลกๆลนๆแบบไม่ค่อยรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นั้น มันก็ดูไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมคะ นี่คือพลังงานของท่านที่ทำงานขาย คุณจะต้องรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์นั้นให้กระจ่างชัด เพื่ออะไร เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง และสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าของตัวคุณเอง ถ้าลูกค้าถามปุ๊บ คุณตอบได้เป็นฉากฉากฉาก โดยเฉพาะเพื่อนของเราขายรถใช่ไหมคะ ถ้าคุณมีความรู้ลูกค้าถามปุ๊บ คุณตอบได้ทั้งหมด โอกาสในการขายย่อมเกิดขึ้น ลูกค้ามั่นใจ น้องรู้จริง ทุกคำถามของพี่ที่ถามไปน้องตอบได้หมด โอเค ยอดเยี่ยมมากเลยโอกาสในการขายย่อมมี การที่เรารู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราเอง และเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วย แน่นอนคนมั่นใจพลังงานสูงแน่นอนอย่างที่ครูบอก เพราะฉะนั้นในโลกมายาคุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในผลิตภัณฑ์ของคุณเยอะๆ ถามได้ตอบได้ เอาง่ายๆแบบนี้เลย โอเคไหมคะ มาส่วนของกฎแรงดึงดูดบ้าง เพื่อนถามมาว่าอยากฝึกจิตให้ดึงดูดลูกค้า อย่างแรกเลยท่านที่ทำงานขาย ทุกๆงานขายอย่าคิดว่าขายยากสำหรับโลกแห่งจิตวิญญาณตัดคำว่าขายยากเศรษฐกิจไม่ดีขายไม่ได้ออกไปให้หมด ต่อให้วันนี้สิ่งที่คุณขายราคาสูงปี๊ดดูจะหยิบจับยาก แต่ถ้าคุณคิดว่าขายได้ คุณก็ขายได้ จะเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่าจักรวาลทำงานผ่านความเชื่อของเรา ถ้าคุณคิดและเชื่อว่าขายได้ส่งปั้งออกไปแน่นอน คุณขายได้ ต่อให้สินค้านั้นราคาสูงปรี๊ดคุณก็ขายได้ จะมีการดึงดูดผู้คนให้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ของคุณเอง โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสิ่งนี้ออกไปก่อน คำว่าขายไม่ได้ขายไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีตัดออกไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยให้เริ่มเริ่มขาย เอ๊ะครูขายยังไงเหรอคะ ยิ่งเพื่อนของเราเป็นเซลล์ขายรถให้เริ่มขายขายยังไงคะครู ในแต่ละวันอย่ามัวแต่นั่งเหงา นั่งเสียใจว่าเอ๊ะไม่มีลูกค้าเลย อย่าเอาความคิดไปผูกติดกับแง่ลบที่เราไม่ต้องการ เปลี่ยนมาคิดด้านนี้เป็นแง่บวกที่เราต้องการแทน ต่อให้ภาพมายาเป็นภาพว่างเปล่าหน้าร้านของคุณ แต่คุณเห็นให้ชัดว่ามีคนเดินเข้ามาต่อแถวยาวเป็นกิโล ก็จะเป็นเช่นนั้น และมันจะเกิดขึ้นจริงสำหรับกฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อนของเราขายรถยนต์ ในวันที่คุณอยู่ในโชว์รูม ไม่มีลูกค้าเข้ามา ซ้อมเสมือนจริง ขายเลย เดินไปขายเลย ขายแบบไม่มีคนอย่างนั้นแหละ การขายหนึ่งครั้งของคุณจะนำพาให้คุณได้ขายจริงในครั้งที่สอง เพราะกฎแรงดึงดูดเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกเกิดขึ้นในความคิด ครั้งที่สองเกิดขึ้นจริง ต่อให้ไม่มีคนขาย ขายในความคิด ถ้าคุณขายรถเดินไปที่รถ action ทุกอย่างเหมือนกำลังคุยอยู่กับคน คุณกำลังคุยกับพลังงานของผู้คนในอนาคต เข้าใจครูไหมคะ มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เป็นปกติสำหรับกฎแรงดึงดูดและโลกแห่งจิตวิญญาณ เพราะเราเห็นไปแล้วว่าข้างหน้าของเราคือคน เป็นพลังงานของผู้คน ในโลกมายาเรียกว่าอนาคต ไม่กล้าพูดออกเสียง พูดในใจ action เสมือนจริงเลย เดินไปที่รถเริ่มที่จะขาย เริ่มที่จะแนะนำ การที่คุณเริ่มขายและแนะนำ มันมีข้อดีนะคะ คุณได้ทบทวนความรู้ ได้ฝึกตัวเองให้เป็นคนพูดจาฉะฉานมากยิ่งขึ้น เพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความน่าเชื่อถือมันดี เป็นการซ้อม แต่เรื่องจริงก็คือมันเกิดขึ้นแล้วหนึ่งครั้งในการขาย เข้าใจครูหรือยัง เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่นั่งเหงาอยู่กับโต๊ะทำงาน ไม่เอา เริ่มขายทุกท่านนะคะ ทุกงานขายเริ่มขายเลย หลังจากนั้นครูให้อีกข้อหนึ่งก็คือว่าก่อนนอนจำเป็นจะต้องใช้หลักการจินตนาการเข้าช่วย อย่ามัวแต่ไปคิดในเรื่องลบที่เราไม่ต้องการ ก่อนนอนเป็นเวลาสำคัญมากในการโปรแกรมจิตของตัวคุณเอง ว่าสิ่งไหนล่ะที่คุณต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้นในชีวิต ก่อนนอนครูให้ไปอีกข้อหนึ่งว่า เห็นภาพฉากสุดท้ายในการขาย วันนี้ถ้าสมมุติคุณขายครีม เห็นฉากสุดท้ายในการขาย ยื่นถุงให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นให้ชัดว่าลูกค้าเปิดกล่องพัสดุรับครีมของคุณไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถ้าคุณขายรถอย่างเพื่อนของเรา เห็นให้ชัดว่าคุณยื่นกุญแจรถให้กับลูกค้า คุณถ่ายรูปยื่นกุญแจให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าขับรถออกไปจากโชว์รูมเรียบร้อยแล้ว เห็นให้ชัดถึงฉากสุดท้ายในการขาย สิ่งนี้ช่วยได้ ฝรั่งหลายท่านอย่างล่าสุดครูเล่าให้ฟังเกี่ยวกับอสังหา เธอขายอสังหา เธอขายแฟลต เธอเห็นฉากสุดท้าย คือเธอยื่นกุญแจแฟลตของเธอให้กับลูกค้า แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นจะต้องใช้หลักการจินตนาการเข้าช่วย อย่าเห็นว่าการจินตนาการไม่สำคัญ ทำอย่างสม่ำเสมอและสิ่งนี้เกิดขึ้นจริง ตามภาพที่เราเห็นเลย สิ่งสำคัญก็คือต้องสม่ำเสมอ ไม่ใช่วันนี้ทำพรุ่งนี้น้อย ไม่เอา ถ้าอยากใช้กฎแรงดึงดูดครูให้แค่สองข้อหลักๆนี้ แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ โอเคไหมคะ นี่คือคำตอบสำหรับเพื่อนของเราที่เป็นเซลล์ขายรถยนต์ แต่ครูตอบให้แบบภาพรวมก็คือทุกๆงานขายสามารถนำไปปรับใช้ได้